เราสามารถนำเอาแนวคิดของการสุ่ม นะครับมาช่วยเสริมการทำงาน ในการ จัดการโครงสร้างข้อมูลได้นะครับอย่างเช่น ตัวอย่างที่นำเสนอไปนี้นะครับก็จะเป็นต้นไม้เก็บข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า Treap Treap นี่จะนำอาศัยแนวคิดนะฮะคือตัวหลักของต้นไม้นี้นะครับคือต้นไปคือ binary search tree นะครับแต่จะอาศัยแนวคิดของ heap ผสมลงไปด้วย นะจึงเป็นที่มาของคำว่า Treap นะครับซึ่งมาจาก binary search tree นะครับ tree นะครับบวกด้วย heap ทำอย่างไรนะครับภายในแต่ละปม binary search tree แต่ละปมเนี่ยจะมีข้อมูลอยู่2ตัวครับนะตัวหนึ่งก็เป็นตัวข้อมูลจริงๆที่เราต้องการเก็บ นะซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าต้นไม้ย่อยทางซ้ายนะครับต้องมีค่าน้อยกว่ารากของเขานะครับและทางขวาก็มีค่ามากกว่ารากของเขาทำนองเดียวกับสิ่งที่ binary search tree กระทำการจัดเก็บตามปกติ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับนะนี่ก็เป็นข้อมูลหลักเลยนะ ทีนี้มันจะมีข้อมูลเสริมครับแต่ละปมเนี่ยจะมีข้อมูลเสริมภายใน นะครับข้อมูลเสริมตรงนี้ก็เป็นจำนวนจริงนะครับโดยถ้าเรามองที่ข้อมูลเสริมเนี่ยมันจะจัดเก็บแบบ heap น้อยสุดนะครับ min heap นั่นก็หมายความว่า ข้อมูลของลูกๆเนี่ยนะครับจะน้อยจะมากกว่าข้อมูลของพ่อ นะปมพ่อแม่เนี่ยนะครับก็จะมีค่านะครับไม่ มากกว่าปมลูกๆนะหรือพูดง่ายๆว่ามีค่าน้อยกว่าแล้วกันนะครับดูตามรูปนี้นะรากก็จะมีค่าน้อยสุดแต่แดงๆนี่นะครับเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ผู้ใช้ไม่ต้องการเก็บนะครับแต่เป็นข้อมูลเสริมซึ่งเก็บอยู่ภายใน โดยตัวโครงสร้าง ของต้นไม้เนี่ยนะครับจะต้องรักษาคุณสมบัติทั้งที่เป็นนะครับแบบ binary search tree นะโดยนำเอาข้อมูลจริงมาเป็นตัวใช้นะครับว่าเนี่ยครับทางซ้ายเห็นไหมน้อยกว่ารากนะครับทางขวานะครับมากกว่าราก และ ต้องรักษาโครงสร้างของต้นไม้ให้คงคุณสมบัติของความเป็น min heap เมื่อมองแบบข้อมูลเสริม นะครับเมื่อมองจากข้อมูลเสริมนะครับว่าข้อมูลเสริมของปมพ่อนะฮะต้องน้อยกว่าปมลูกๆ ตอนนี้อาจจะดูยุ่งนะครับว่าเอ๊ะโอ้โหรักษาคุณสมบัติของ binary search tree อย่างเดียวก็ยุ่งแล้วนะครับอันนี้ต้องมารักษาคุณสมบัติของ ข้อมูลเสริมภายในอีกนะจะหาเรื่องแบบนี้ไปทำไมนะครับนะฮะ การรักษาคุณสมบัติตรงนี้ความจริงจะทำได้ไม่ยากนะครับโดยอาศัยการหมุนปม นะครับเพราะว่าการหมุนปมเนี่ยอย่างเช่นหมุนเพื่อที่เราใช้กันในAVL tree นะครับหรือที่เราหมุนปมเพื่อใช้ในการปรับต้นไม้ในต้นไม้แดงดำนะครับ red black tree เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นการหมุนเพื่อปรับโครงสร้างของต้นไม้แล้วต้นไม้ยังคงความเป็น binary search tree อยู่ นะครับการหมุนปมตรงนี้มันสามารถสลับความเป็นพ่อความเป็นลูกได้ นะเพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตาม เราพบการผิดพลาดนะครับของการจัดเก็บข้อมูลเสริมเราอาศัยการหมุนปมเพื่อให้มันถูกต้อง โดยการหมุนปมไม่ได้ทำลายโครงสร้างทางด้านความเป็นต้นไม้ค้นหานะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็นครับว่าเจ้าข้อมูลเสริมเนี่ยเป็นข้อมูลภายในเนี่ยนะครับแล้วข้อมูลนั้นเนี่ยได้มาจากการสุ่มนะครับนะเราสุ่มเอาตอนสร้างปมใหม่เราก็สุ่มแล้วก็ใส่เข้าไป มันจะมีกระบวนการทำงานอย่างนี้นะครับสมมติเราจะเพิ่มข้อมูลใช่ไหมครับเราก็จะเพิ่ม x นะครับเราก็เพิ่มปม x นี่แหละไปตามปกติแบบต้นไม้ค้นหาแหละนะครับพอเพิ่มปมเข้าไปแล้วเนี่ยแน่นอนครับข้อมูลใหม่ก็จะเป็นใบของต้นไม้ใช่ไหมครับนะเราก็สุ่มข้อมูลเสริมเข้าไปซึ่งเป็นจำนวนจริงนะครับส่วนเสริมเข้าไปถ้ามันผิดกฎเราก็หมุนปมนั่นขึ้นมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งมันถูกกฎ นะตัวอย่างเช่น อันนี้คือข้อมูลเดิมนะนี่คือต้นไม้เดิมนะครับเราเพิ่มปมใหม่เข้าไปคือ2นะครับเราก็สุ่มข้อมูลเสริมเข้าไปปุ๊บในที่คือ 0.21 นะเราก็จะพบว่าเขามีค่าน้อยกว่าพ่อเขาวิธีง่ายๆคือหมุนปมนะหมุน นะครับหมุนลูกซ้ายของ2นะครับขึ้นมานะหมุนลูกซ้ายของ2ขึ้นมาปั๊บเนี่ยปุ๊บเราก็จะได้อย่างนี้ นะเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่าง2กับ3เนี่ย2เป็นพ่อละซึ่งมีค่าน้อยกว่าลูกก็โอเคถูกต้องแต่ถ้ามองขึ้นไปอีกก็จะพบว่าเขาก็ยังมีค่าน้อยกว่าพ่อเขาเหมือนเดิมก็หมุนต่อครับนะหมุนต่อขึ้นไปอีก นะฮะพอหมุนตรงนี้ปั๊บอันนี้ 0.21 แล้วนะครับน้อยกว่า 0.24 นะพ่อน้อยกว่าลูกโอเคแล้วถ้ามองที่พ่อเขาพ่อใหม่เขาก็พบว่าเขามากกว่าพ่อใหม่เขาก็โอเคก็จบ เพราะฉะนั้นเราอาศัยการหมุนเพื่อรักษาคุณสมบัติของความเป็น min heap นะครับส่วนการเพิ่มก็เพิ่ม binary search tree ทั่วไป เพิ่มแล้วผิดกฎก็หมุนหมุนหมุน นะครับ ลบล่ะนะอยากจะลบข้อมูลใช่ไหมก็ค้นให้เจอนะครับค้นพบปั๊บเนี่ยนะครับเราค้นพบที่ไหนเราพยายามหมุนหมุนให้เขาลงไปเป็นใบ นะครับนะหมุนให้ลงเป็นใบแล้วก็ลบใบทิ้งไปนะเพราะว่าการลบใบเนี่ยง่ายครับเพราะว่าใบเนี่ย มันไม่มีลูกๆแล้วนะครับเราสามารถตัดเขาออกจากต้นไม้ได้เลยแบบง่ายๆนะครับอย่างเช่นกรณีนี้เราอยากจะลบ2ทิ้งนะก็ค้น2ให้เจอพอค้น2พบปั๊บเนี่ยนะครับก็หมุน2ให้ลงไปข้างล่างวิธีหมุนก็เราก็ต้องหมุนลูกเขาขึ้นมานะครับแล้วก็2ก็จะลงไปเอง นะครับลงมาเห็นไหมครับพอหมุนเสร็จปั๊บเนี่ยถ้าเขายังมีลูกต่อนะอย่างนี้กรณีนี้มีลูก3ต่อนะครับก็หมุนอีกครั้งหนึ่ง นะหมุนอีกครั้งนึงครับก็ลงมาเมื่อเขาไม่มีลูกๆแล้วนะครับเมื่อเขาไม่มีลูกแล้วนะครับก็คือเป็นใบละเราก็ตัดเขาจากออกจากต้นไม้ได้เลย ง่ายๆ กรณีการค้นไม่แทบไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะการค้นไม่ได้เกี่ยวกับข้อมูลเสริมโดยเลยนะครับก็ค้นตามปกติ เราคงไม่มาวิเคราะห์นะครับว่าต้นไม้ treap เนี่ย การเพิ่มการค้น การหาอะไรเป็นการลบเป็นยังไงนะครับแต่ด้วยลักษณะของการเสริมข้อมูลสุ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ปรับต้นไม้เมื่อเขาผิดกฎแบบ min heap เนี่ยนะครับ จะพบว่าการเพิ่มการลบการค้นเนี่ยจะใช้เวลาเป็น log n ครับ ใน expected time นะก็คือ เราจะหาข้อมูลแบบ bad input นะข้อมูล แย่ๆเลยนะครับใส่เข้าไปเนี่ยจะไม่รู้ครับเพราะทุกครั้งเราไม่รู้ว่าข้อมูลเสริมที่เราสุ่มเข้าไปเนี่ยนะครับจะมีค่าเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวอย่างของต้นไม้ Treap นะครับหรือเขาเรียกว่า randomized binary search tree เนี่ยนะครับที่สร้างข้อมูลสุ่มๆ500 ตัวนะใส่ข้อมูลตามลำดับเนี่ยนะครับ1 2 3 ไปเรื่อยๆถึง500ถ้าเราใส่ตามลำดับแบบนี้กับ binary search tree นี่แย่เลยจะได้ต้นไม้เอียงมากๆแต่พอเป็น Treap ปั๊บด้วยความที่มีองค์ประกอบของการสุ่มข้อมูลและมีการปรับข้อมูลปรับโครงสร้างข้อมูลตามข้อมูลที่สุ่มนะครับ ทำให้ได้ต้นไม้ที่เมื่อนำไปค้น นะครับนำไปเพิ่มนำไปลบเนี่ย มีประสิทธิภาพครับ